ข้างบ้านวันนี้เคลมไม่สนสี่สนแปดเคลมโดยไม่รู้ที่มาที่ไปเคลมแบบหน้ามืดตามัวจนเป็นที่มาแห่งฉายาตลกของอาเซียนวันนี้ข้างบ้านเราเคลมอะไรนั้นนะไปดูรายละเอียดในคลิปกันเลยค่ะก่อนดูคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับคุณป้าด้วยส่วนใครรักเมตตาเอ็นดูอยากสนับสนุนคุณป้าสามารถสนับสนุนได้ผ่านทางบัญชีที่คุณป้าให้ไว้นี้นะคะห้าบาทสิบบาทคุณป้าก็ จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะไปรับชมคลิปกันเลยนะคะ อยู่ไม่ได้อีกแล้วเมื่อประเทศไทยดัง ข้ามโลกข้างบ้านเราก็เกิดอาการนะคะ อยู่ไม่ได้ริษยาตาเหลือกอีกแล้วนะไม่ว่าไทยมีอะไรก็แล้วแต่ข้างบ้านก็จะอยากมีสิ่งนั้นนะ ชั่วโมงนี้นะศิลปวัฒนธรรมไทยเราเนี่ยแพร่หลายไปทั่วโลกนะ มีสถานที่ท่องเที่ยวเชิงศิลปวัฒนธรรมมากมายนะในประเทศไทยที่เป็นที่จุดมุ่งหวังอะของชาวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นจีนแขกญี่ปุ่น อ่าชาวตะวันตกยุโรปฝั่งอเมริกาฝั่งยุโรปเนี่ยนะคะก็จุดมุ่งหมายที่จะมาเที่ยวประเทศไทยเนี่ยในทุกวันนี้นะคะไปดูได้ใน TikTok นะอืม จุดมุ่งหวังก็คือเขาจะมาประเทศไทยเพราะเขาชอบ วัฒนธรรมไทยอาหารไทยแล้วก็นิสัยคนไทยน้ำจิตน้ำใจคนไทยและอย่างหนึ่งประเทศไทยมันทันสมัยเจริญนะเทคโนโลยี สี่จี ห้าจี ครอบคลุมทั่วประเทศถนนหนทางน้ำไหลไฟสว่างสนามบินคือใช้งานได้จริงแล้วก็สวยงามมากนะทุกวันนี้นะสนามบิน อ่าถ้าไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ภูเก็ตขอนแก่นนะทันสมัยอลังการนะอืมเป็นผลมาจากการทำงานอ่าเชิงรุกของรัฐบาลไทยนะอืม ทีนี้นะพอข้างบ้านเห็นสินะภาพที่ว่าคนทั่วโลกหลั่งไหลเข้ามา อ่าในเที่ยวช่วงสงอ่า วันปีใหม่นะ จนเทศกาลเขาดาวอ่ะแทบจะเหยียบกันตายนะที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยอืมแถม ซี เอ็น เอ็น นะยังมาเลือกวัดอรุณของเรา เป็นจุดถ่ายทอดสดเขาดาวร่วมกับมหานครอันยิ่งใหญ่ระดับโลกเช่นซิดนีย์นิวยอร์กปารีสนะอืมประเทศไทยก็ได้เป็นหนึ่งในนั้นข่าวนี้สร้างความริษยาตาเหลือกให้ข้างบ้าน อย่างมากมายเออล่าสุดก็งงสงสัยอะไรนักหนาคนก็เหมือนกัน อ่ะศิลปวัฒนธรรมก็เหมือนกันอาหารก็คล้ายกันทำไมมึงไม่ไปเที่ยวประเทศกูวะอืมเกิดคำถามในหมู่ชาว ทางสามนาฬิกาประเทศทางสามนาฬิกานะคะล่าสุดผุดไอเดียเจ๋งสิคะ ประเทศไทยมันมีอะไรฉันก็ต้องมีมั่งล่าสุดก๊อปแล้วนะ วัดพระแก้วนะมีมีกระทั่งพระแก้วมรกตจำลองอืมอยู่ใน ประเทศของ คนป่าทางสามนาฬิกานะจะไม่เอ่ยชื่อว่าประเทศแคมละอืม เอออ่านว่าประเทศคนป่าทางทิศสามนาฬิกาทางภาคตะวันออกของประเทศไทยนะ ก็เห็นแล้วค่ะว่าเออวัดอรุณวัดพระแก้วนะ คนเนี่ยฮิตมากนะ ไม่ว่าจะวันธรรมดาหรือวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์และยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่มันแบบประเทศไทยมันอยู่ในช่วงระยะอากาศที่ไม่ถึงกับ ร้อนเกินไปและไม่ถึงกับหนาวเกินไปมันเป็นที่ถูกใจทั้งคนเอเชียแล้วก็คนฝรั่งฝรั่งเขาก็หนีหนาวมานะส่วนคนไทยก็ไม่ชอบอากาศร้อนนะ ช่วงนี้ก็เอาอุณหภูมิไปอยู่ที่ยี่สิบกว่าๆที่นิดหน่อยนะไม่ถึงสามสิบอืมก็เป็นช่วงที่คนไทยก็ชอบท่องเที่ยวกันทั้งคนไทยคนจีนคนฝรั่งคนเอเชียคนยุโรปนะคะก็ต่างก็แห่ใส่ชุดไทยไป ถ่ายรูปที่นครวัดก็ทำไอ้ที่ วัดอรุณนะก็ทำให้ข้างบ้านเราเนี่ยอยู่ไม่เป็นสุขเหมือนกันก็จัดเตรียมหาหน้าม้ามามั่งนะมึงมีฝรั่งต่างชาตินะไปใส่ชุดไทยถ่ายรูปที่วัดอรุณกูเอามั่งค่ะอืมใส่ชุดสบายอะไรผ้าขาวม้าเออไปเที่ยวโบราณสถานของเขามั่งหาต่างชาติมาเป็นหน้าม้าหน้าหมามั่งถ่ายรูปที่อังกอร์วัดอืมเพื่อให้มันดูว่าโอ้ย เหมือนกันนะไทยมีอะไรฉันก็มีมั่งล่าสุดทำอะไรขึ้นมาไทยมีสะพานมอญที่เป็นที่โด่งดังฉันก็จะมีสะพานไม้ไผ่มั่งเอากับเหมนสิจ๊ะอืม อันนี้แหละก็เลยมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่าข้างบ้านเราเนี่ยตามติดเราเป็นแบบ นะเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนเงาอ่ะเงาตามตัวนะล่าสุดนะแอบอ้างทุกอย่างละค่ะว่าตัวเองเป็น original เป็นเจ้าของเป็นต้นฉบับประเทศไทยแล้วเนี่ยก๊อปปี้เขามาทั้งดุ้นล่าสุดนะมีเพจเพจหนึ่งนะเขามาเผยว่านะด้วยเพจอาเซียนมองไทยเนี่ยเขาก็ได้แชร์ข้อความมาว่า ปราสาทอ่าไอ้อะไรนะ เขาเรียกอะไรนครวัดน่ะ จริงๆแล้วนะไม่ได้ชื่อนครวัด มีชื่ออีกต่างหากนะอย่างปราสาทพระวิหารก็เหมือนกันนะ ในชื่อเนี่ยพระวิหารนะ แต่ในชื่อเขมรนะชื่ออะไรรู้ไหมเปรียวิเฮียนะเปรียวิเฮียอืมไอเราเรียกทับศัพท์ของคนไทยไปนะซึ่งเพจอาเซียนมองไทยเขาก็ได้โพสต์ไว้ว่าเออคนพื้นถิ่นดั้งเดิมที่อยู่ต่อกันมาไม่ขาดสายเขาก็จะรู้จักชื่อบ้านเมืองของตัวเองเรียกต่อกันมาจนถึงปัจจุบันเช่นเมืองพิมายพนมรุ้ง ชื่อก็ตรงตามจารึกอาจเพี้ยนเล็กน้อยตามสำเนียงและกาลเวลาที่ผ่านไปแต่คนบางกลุ่มบางประเทศที่อ้างว่าตัวเองเป็นเจ้าของวัฒนธรรมกลับไม่รู้จักชื่อบ้านเมืองของตัวเองเช่นลองไปบอกไปถามเขาสิว่าพระบรมวิษณุโลกเนี่ยเป็นคือที่ไหนนะเขาจะไม่รู้นะอืม เพราะจริงๆแล้วเนี่ย ชื่อเดิมของนครวัดก็คือพระบรมวิษณุโลกนะหรือว่าชื่อศรีสักคริ ศรีสิครีสวนชื่อเดิมของปราสาทพระวิหารเนี่ยนะอืม ไปถามสิอืมข้างบ้านเราที่บอกว่าเจ้าเองเป็นเจ้าของเนี่ยที่ไม่มีทางขึ้นเนี่ยนะเจ้าของประเทศอะไรก็ไม่รู้ไม่มีทางขึ้นปราสาทของตัวเองงงไหมคุณผู้ชมอืมแล้วก็แหกปากอยู่นั่นแหละฉันเป็นเจ้าของฉันเป็นเจ้าของเออแต่ไม่ปัญญาขึ้นไปหรอกค่ะอืม อย่างพระวิหารเนี่ยเขาก็มาเรียกตามประเทศไทยนะเป็นผู้ค้นพบจะไม่ให้มองว่าเป็นคนนอกได้อย่างไรแม้แต่นับเลขฐานสิบขึ้นไปยังใช้ภาษาไทยเช่นสามแสบสี่แสบห้าแสบพันหมื่นแสนล้านคำว่าสีเขียวก็เป็นภาษาไทยแต่กัมพูชาใช้เลขสีน้ำเงินแล้วพวกนางงามกัมพูชาก็ชอบใส่กันมากนะสีเขียวสีน้ำเงินเออนะดำๆแล้วก็ไปใส่สีเขียวสีน้ำเงินคุณผู้ชมแมทช์เหลือเกินอืม เขาก็เลยบอกว่า อ่า สงสัยเนี่ยคนกัมพูชาเนี่ย ผลิตสีนี้ไม่เป็นจึงออกเสียงเรียกสีตามไทยไหนจะชอบใส่ชุดไทยอีกสดาเอ่ยสบายเอ่ยผ้าถุงจีบหน้านางเอ่ยอืมแต่เวลากัมพูคนกัมพูชาเนี่ยเถียงข้อมูลสู้คนไทยไม่ได้จะไล่คนไทยกลับไปจีนตอนใต้อย่างเดียวด่าไทยเป็นโจรเป็นขโมยแล้วลงมาแย่งชิงแผ่นดินกัมพูชาถ้าเก่งจริงทำไมไม่เอาข้อมูลวิชาการมาสู้กัน เคลมอีสานใต้เคลมบุรีรัมย์เคลมสุรินทร์ศรีสะเกษแต่ก็ไปถามคนท้องถิ่นหรือยังว่าเขาอยากเป็นกัมพูชาหรือไม่สืบเนื่องมาจากโพสต์นี้นะคุณก้าวป้าก็ได้ไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมจาก เว็บไซต์ศิลปะ slash mag dot com นะเขาก็บอกว่าประวัติศาสตร์ปราสาทบรมวิษณุโลกเปลี่ยนมาเป็นนครวัดเมื่อใดเพราะอะไรนี่นะอืม แล้วเขาก็บอกว่าชื่อดั้งเดิมของศาสนสถานอันยิ่งใหญ่แห่งวัฒนธรรมลุ่มน้ำโตนเลสาบอย่างนครวัดนั่นคือพระบรมวิษณุโลกอันนี้คือชื่อชื่อดั้งเดิมเขานะจะไปถามคนข้างบ้านเราเดี๋ยวไม่รู้จักหรอกอืมตามพระนามหลังการเสด็จสวรรคตของพระเจ้าสุริยะวรมันที่สองแต่ชื่อนครวัดก็เป็นที่คุ้นหูที่สุดเมื่อเอ่ยถึงสถานที่แห่งนี้ได้เป็นคำเดียวกับอังกอร์วัดที่ชาวเขมรปัจจุบันใช้กันด้วยแล้วชื่อนครวัดหรืออังกอร์วัดนั้นมาจากไหน คำว่านครวัดก็เริ่มปรากฏหลักฐานการขนานนามปราสาทพระบรมวิษณุโลกในสมเด็จในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองแห่งกรุงศรีอยุธยาในจารึกที่ลงศักราชตรงกับ พุทธศักราชสองหนึ่งเจ็ดห้าแต่จารึกก็เรียกพระพิษณุโลกซึ่งเป็นคำเดียวกับพระบรมวิษณุโลกปะปนอยู่ด้วย จึงอนุมานได้ว่าสมัยนั้นเริ่มเรียกนครวัดกันแล้วแต่ชื่อเก่าทางการอย่างพระบรมวิษณุโลกยังคงอยู่ในความทรงจำและการรับรู้เช่นเดียวกันส่วนหลักฐานเก่าแก่ที่สุดของอังกอร์วัดคือข้อความอังครวัดในจารึกรุ่นหลังที่นครวัดซึ่งระบุศักราชตรงกับพุทธศักราชสองสองหนึ่งสี่ปลายสมัยพระบาท พระบาทปทุมราชาพญาศูนย์ของกรุงกรุงกัมพูชา และตรงกับกลางแผ่นดินสองสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแห่งกรุงศรีอยุธยา ซึ่งหลังสมัย พระเจ้าปราสาททอง จึงเป็นไปได้ว่าอังครน่ามาจากน่าจะมาจากคำว่านคร ของทางฝั่งอยุธยานี่แหละ แล้วก็ใช้คำว่าองคร เพิ่งมาปรากฏในจารึกหลักเป็นครั้งแรก เพราะมีร่องรอยสืบย้อนไปถึงพุทธศักราช สองหนึ่งหกแปด ที่ระบุว่าอังครวัดอินทปาสะ อืม ศาสตราจารย์มัด มัดและจิโต้ผู้เขียนหนังสือ History The Angkor อาจารย์ศาสตราจารย์หม่อมเจ้าสุภรดิตดิศกุลแปลนะ อืม ประวัติเมืองนคร วัดเมืองพระนครของขอม ให้เรียกศาสนสถานหลังนี้ว่าอังครวัดน่าจะเรียกก่อนหน้านี้ พุทธศักราช สองหนึ่งหกแปด ได้ระยะหนึ่งเพียงแต่ไม่ปรากฏหลักฐานในจารึก อืม ซึ่งเรื่องนี้จิตรภูมิศักดิ์นักเขียน นักประวัติศาสตร์คนสำคัญของไทยก็ให้ความเห็นว่า จารึกที่ทำเมื่อพุทธศักราช สองสองหนึ่งสี่ ได้พบว่าใช้อังครวัดหรืออังกอร์วัด ถ้าจะให้กำหนดลงไปก็ต้องประมาณเอาว่าชื่อนครวัดมาเริ่มกำเนิดขึ้นในระหว่างพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสอง หรือในร้อยปีระหว่างพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อย ถึง สองพันสองร้อย อืม ก็นี่ก็คือ อ่า ราช อ่า อะไรอะ ที่มาที่ไป ของการเปลี่ยนชื่อจาก อ่า พระบรมวิษณุโลกเปลี่ยนมาเป็นนครวัดนะคะ ซึ่งถามคนข้างบ้านเราเถอะเขาจะไม่รู้เรื่องนี้เลยนะ ดีแต่ว่าอ้างความเป็นเจ้าของอย่างเดียว อืม นครวัดเป็นของฉัน ประเทศไทยก๊อปปี้ฉัน ประเทศไทยมาแย่งชิงแผ่นดินเขมร คนไทยมาจากจีนตอนใต้ ก็จะท่องอยู่แค่นี้แหละคนข้างบ้านเรานะคะ เหมือนชุดวันเนี่ย ชุดไทยเนี่ย ชุดสบายเนี่ยมาตั้งแต่สมัยนางนาคแพร ผ้าทองแล้วนะ คนเขมรใส่มาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วประเทศไทยมาขโมยประเทศไทยมาก๊อปปี้ของเขมรไป อ่ะ นี่แหละนะ ก็คือวิวัฒนาการการเคลมการก๊อปปี้ของคนประเทศข้างบ้านก๊อปปี้โดยที่ไม่รู้ที่มาที่ไปนะ อ้างอย่างเดียวเนี่ย อย่างล่าสุดนี่นะ ไปเคลมนู่น คุณแมนสุภกิจ เห็นเขาแต่งตัวดีในหนังเรื่องสมเด็จพระนเรศวร เอ้ย สุริโยไทยนะ เป็นสมัยพระเจ้าตะเบงชเวตี้ ก็ไปแอบอ้างละค่ะว่าเป็นกษัตริย์ของเมืองละแวก อืม เห็นคุณแมนแต่งตัวชุด พม่ารามันนะ เคลมข้ามไปถึงพระเจ้าตะเบงทเวตี้ คือเจ้าอย่างเดียว อะไรที่เปิดขึ้นในอินเทอร์เน็ต เพิ่งเห็นเนี่ยนะ คนข้างบ้านเราก็จะตูเอาเป็นของเขาทันที ถ้าดูแล้วมันดูดี ดูแล้วมันแปลกตา ดูแล้วมันสวย ดูแล้วมันงาม ดูแล้วมันน่าจะเป็น อ่า ซอฟต์พาวเวอร์ได้นะ ข้างบ้านเราจะรีบเคลมแบบหน้ามึนๆอึนๆแบบทำอะไรไม่สนไม่สี่สนสี่สนแปดนะว่าชาวโลกเขาจะหัวเราะเยาะเอาอย่างไรนี่คือคอนเทนต์วันนี้นะที่จะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่าข้างบ้านเราเนี่ย ทำอะไรมั่งวันนี้นะคือโดดเด่นที่สุดก็คือจะไปสร้างสะพานไม้ไผ่แข่งกับสะพานมอญนะคะสำหรับวันนี้ก็ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะส่วนคุณผู้ชมคิดเห็นเป็นอย่างไรกับนิสัยการขี้เคลมของคนข้างบ้านก็คอมเมนต์ฝากไว้พูดคุยกับคุณป้าได้ที่ ช่องคอมเมนต์นะคะสำหรับใครนะ ชอบคอนเทนต์คุณป้า รักในคอนเทนต์อยากสนับสนุนช่องคุณป้าก็สามารถสนับสนุนคุณป้าได้ที่บัญชีที่คุณป้าให้ไว้นี่นะคะคนละเล็กคนละน้อยไม่ต้องให้คุณป้าเป็นร้อยเป็นพันห้าบาทสิบบาทพอได้ค่ากะปิน้ำปลาไปวันๆสำหรับคนแก่นั่งอยู่ที่บ้านนะคะก็จะขอบพระคุณมากสำหรับคลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ